แมท ภีรนีย์เผยแล้วสถานะตอนนี้กับเกรท วรินทรค่ะ จากกรณีที่สาวแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจ เปิดเผยว่าเธอนั้นกับหนุ่มสงกรานต์เหลือเพียงสถานะพี่น้องเท่านั้น เลิกตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ส่วนเขาจะ move on เร็วก็เรื่องของเขา โดยได้เผยว่าทั้งสงกรานต์และคุณพ่อก็คุยมีมาง้อ แต่แมทไม่อยาก move on เป็นวงกลม ส่วนไฮโซโพกนั้นเป็นแค่พี่น้อง วันนั้นแค่บังเอิญไปเจอกันค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นได้ออกมาอัปเดตเรื่องชีวิตในตอนนี้แล้วหลังตกเป็นข่าวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจตอนนี้ก็โอเค โสดค่ะ ก็มีเป็นเพื่อนใหม่เข้ามาในใจลึกๆเรายังหวั่นเกรงอยู่ แมทยังทำความรู้จักกับคนใหม่อยู่เสมอไม่ได้ปิดบังตัวเอง อยากให้มั่นใจกว่านี้อีกหน่อย กลัวว่าเลือกผิดเหมือนครั้งที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งภาพหลุดที่ควงหนุ่มไปหัวหินก็ปกติเป็นเพื่อนกัน ส่วนข่าวคู่จิ้นกับเกรทนั้นก็สงสารพี่เกรทค่ะ โดนตลอด โดนจับคู่จิ้นแมทแซวพี่เขาแบบนี้อยู่แล้ว เจอกันก็กอดกัน เราสนิทกัน ใครไม่รู้ก็เข้าใจผิดค่ะ